สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าให้ตัวเพจเจอร์นะครับ ดังสั้นดังยาวนะครับ ปกติเนี่ยเพจเจอร์ที่เราใช้เนี่ยครับ อย่างนี้นะครับเพจเจอร์ที่เราใช้เนี่ยพอเรากดเรียกนะครับ มันจะดังเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้ จนกว่าเราจะเอากลับมาเสียบที่แท่นเพื่อที่ว่า มันถึงจะดับนะครับ ทีนี้เราสามารถตั้งค่าได้อย่างตัวเนี้ยผมตั้งไว้แล้วเป็น 1 วินาทีนะครับ หมายเลข6นะครับ ลองกดดู ดังทีเดียวแล้วก็เงียบเลย คราวนี้ผมจะมาตั้งตัวเนี้ยให้เป็นสัก3วินาทีแล้วกัน วิธีการนะครับ ลูกค้าต้องเอาเพจเจอร์ออกจากสล็อตให้หมดนะครับ กด call กับ delete นะครับ แล้วจอขึ้น F1 นะครับ เราไปที่ F4 นะครับ F4 เนี่ยเป็นการตั้งเวลาว่าจะให้มันดังกี่วินาที อันนี้ระบบเก่ามันตั้งไว้ที่ 1 วินาทีนะครับ ผมจะตั้งให้ไปเป็น 3 วินาทีแล้วกัน ผมก็ตั้ง 003 3 วินาทีนะครับ อันนี้เราเซฟไว้ก่อน พอเราเซฟเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องเชื่อมเพจเจอร์กับตัวแท่นเนี่ยเข้าไปใหม่ การเชื่อมก็คือไปที่ F2 นะครับ F2 แบบนี้นะครับ แล้วกด call เราต้องการให้ตัวเนี้ย เป็นเลข 6 ใช่ไหมครับ เราก็กด 006 อย่างนี้ แล้วเรากด call นะครับ ไฟจะกระพริบ 4 ดวง แบบนี้ โอเค เป็นการตั้งค่านะครับ ลองใช้งานดูนะครับ กด delete ออกมา ยก 6 กดปุ๊บ แล้วกด call 1 2 3อันนี้ดับแล้วเอามาลองตัวนี้นะครับ ตัวที่ 1 ตัวนี้ผมยังไม่ได้เซตนะครับ ตัวนี้จะดังไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้ตัวเนี้ย ดัง 3 วิเหมือนกันเนี่ย ก็คือเราก็ต้องเชื่อมเพจเจอร์เข้าไปใหม่ เพราะว่าเมื่อกี้ นะครับผมดับแป๊บนึง เพราะว่าในหมวด F4 เนี่ยเราตั้งไปแล้วนะครับ เราตั้งเป็น 3 วิไปแล้ว เราต้องการให้ ตัวเนี้ยดัง 3 วิ เราต้องเชื่อมเพจเจอร์ก็คือกด call กับ delete ไปที่ F2 นะครับ แล้วกด call ตัวนี้เป็นเลข 1เราก็กดอย่างนี้เลย กด 1 call เราก็ทำต่อไปทุกตัวเลยนะครับตัวนี้เลข 1 ตัวนี้เลข 2เราก็กด 002 call ปุ๊บ แล้วก็เลข 3 003 แล้วก็ call ทำไปจนครบ 10 ตัวนะครับ ก็คือเป็นการเชื่อมหมายเลขใหม่ ลองมาใช้งานดูนะครับ อันนี้เลข 3 ดับแล้ว ในเลข 2 ส่วนตัวที่ว่าผมยังไม่ได้ตั้งค่านะครับ มันก็จะดังไปเรื่อยๆ เพราะว่าเรายังไม่ได้เชื่อมมัน อันนี้เห็นไหมดังไปเรื่อยๆไม่หยุดเลย เราก็ตั้งค่า ไปที่ F2 นะครับ F2 อีกครั้งหนึ่งกด call เสียบเข้าไป 005 แล้วกด call มันก็จะกระพริบ 4 ดวงนี่คือเสร็จแล้วนะครับ กด delete ออกมา ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบ 10 ตัวนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ